มีชายคนหนึ่งนะ อายุเจ็ดสิบปี ชื่อโรเมโร เกิดป่วยหนัก จนโคม่าเลยนะ ระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนเนี่ย ไม่ตอบสนองอะไรเลย โรเมโรนี่ แกอยู่คนเดียวนะ ลูก ก็ไม่ได้อยู่ด้วย แล้วก็เมียก็คงจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่แกมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะ แกก็อยู่กับหมาตัวเนี้ยตอนที่ยังไม่ป่วย พอแกป่วย แล้วนอน โคม่าอยู่เนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยก็ อนุญาตให้หมาตัวนี้เนี่ย มันนอนเป็นเพื่อนแกนะ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากเพราะว่า เอาหมามานอนเป็นเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เออถ้าเป็นลูกเป็นหลาน มานั่งเฝ้าไข้ก็ยังพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้จะเป็นประโยชน์แค่ไหนนะเพราะว่าผู้ป่วยก็ โคม่าไปเรียบร้อยแล้ว ในความเข้าใจคนทั่วไปโคม่าคือไม่รู้เรื่องอะไรแล้วไม่รู้เนื้อรู้ตัว และเจ้าหมาเนี่ยมานอน เป็นเพื่อนเนี่ย มันดูประหลาดนะ เพราะว่า หมาก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้คุยก็คุยไม่เป็น แถมยังเกะกะอีกนะ แล้วก็อาจจะนำเชื้อโรค มาให้กับคนไข้ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าต้องหาอาหารมาให้นะ เป็นภาระ แต่โรงพยาบาลนี่เขาก็มีนโยบายนโยบายแปลกนะอนุญาต หรืออาจจะ สนับสนุนด้วยนะ ให้หมานี่มา เฝ้าไข้ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยโรเมโรแกก็ฟื้นนะเริ่มรู้สึกตัว ประโยคแรกที่แกพูดขึ้นมาคืออะไรเนี่ย เดาออกไหมแก ถามว่าเนี่ย เทวดาสีขาวนี่อยู่ไหน เทวดาสีขาวที่ คอยกระซิบบอกฉันอยู่ตลอดเวลาทั้งคืนทั้งวันเลยนะว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมอพยาบาลนี่งงเลยนะ หรืออาจจะยิ้มก็ได้ เพราะว่าเทวดาสีขาว ที่โรเมโรพูดถึงเนี่ย คงจะได้แก่หมาตัวนั้นแหละ หมาที่มานอน มานั่ง นะเป็นเพื่อน มันพูดไม่ได้นะ แล้วมันคงจะไม่เห่าด้วย แต่ในระหว่างที่โรเมโรแกโคม่านี่แกคงจะเห็นนะ เห็นเทวดาสีขาว ก็คือสีเดียวกับ หมาตัวนี้แหละ หมาตัวนี้ถ้าเราพูดแบบ สายมูหน่อยก็บอกว่าเนี่ยส่งกระแสจิตมา มาให้กับโรเมโร ด้วยความรักความผูกพันก็เลยส่งกระแสจิตมา โรเมโรแกก็คงจะรับได้นะเพราะว่าคุ้นเคยสนิทสนมกับหมาตัวนี้ แล้วก็เลย สร้างเป็นนิมิตขึ้นมาเป็นเทวดาสีขาว มาให้กำลังใจทุกวันทุกวันและทั้งคืนด้วย เรื่องนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ามันแสดงว่าคนที่โคม่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รับรู้อะไรเลยเขารับรู้ได้ และเรื่องนี้ก็มี หลักฐานยืนยันมากมายนะคนที่โคม่าเนี่ย สามารถจะเห็นสามารถจะได้ยิน บางทีเหมือนฝันไปนะแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ความฝันทีเดียวเพราะมันมีมูลความจริงอยู่ด้วย และการที่หมาตัวนี้เนี่ยนะสามารถที่จะ ส่งผลต่อจิตใจ ของโรเมโรได้ในขณะที่เขาหลับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ถ้าหมาทำได้นะคนก็ทำได้เหมือนกัน นะ ลูกหลานญาติพี่น้องคนรักสามีภรรยา มานั่งเฝ้าไข้ คนที่โคม่าหรือแม้แต่เป็นผักเนี่ย แม้จะไม่ได้พูดคุยกันเลย แต่แค่ความรักความปรารถนาดีที่มีต่อคนไข้นี่ ก็เชื่อว่าคนไข้นี่สามารถจะรับรู้ได้ เขารับรู้แล้วก็อาจจะแปลเป็นภาพนะเป็นเทวดาเป็นอะไรก็แล้วแต่ เคยมีผู้ชายคนหนึ่งนะเล่นเทนนิสอยู่กับเพื่อน อายุประมาณสัก ห้าสิบได้ ก็คงเล่นเป็นประจำนะแต่ว่าคราวนี้ เล่นอยู่ดีๆเป็นลมฟุบไปเลย เพื่อนเนี่ยเป็นหมอ เห็น เพื่อนด้วยกันเนี่ย นะ เป็นลมฟุบไปเลย ก็เลย ก็ไปดูอาการ ปรากฏว่าหัวใจหยุดเต้น แกเลยปั๊มขึ้นมาเลย ปั๊มหัวใจ ตอนนั้นเลย บอกว่า ปั๊มสำเร็จนะ คนไข้นี่ฟื้นขึ้นมา แล้วแกเล่านะว่าตอนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ย ซึ่งในทางการแพทย์ถือว่าตายแล้วเนี่ย แกบอกแกเหมือนกับฝันไปนะฝันว่ากำลังจะขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้เนี่ยมีแกอยู่คนเดียวเป็นผู้โดยสาร นะ เครื่องกำลังจะออกอยู่แล้ว บอกว่ามีเพื่อน มาเรียก ให้ลงจากเครื่องบิน เพื่อนที่เรียกนี่ก็คือ หมอที่ช่วยปั๊มหัวใจนี่แหละ พอเพื่อน เรียกให้ ลงจากเครื่องบิน แกก็เลยเริ่มรู้สึกตัว แล้วก็เห็นหน้าเพื่อนนะซึ่งกำลังปั๊มหรือเพิ่งปั๊มเสร็จอยู่ หัวใจหยุดเต้นนะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดานะมันมีความจริงอยู่ด้วย เห็นเพื่อนมาเรียก ให้ ลงจากเครื่องบิน เพราะถ้าไม่ลงจากเครื่องบินเครื่องบินนี่คงจะพาไปไหนก็ไม่รู้แล้ว พาไปพบหน้าแล้ว แต่นี่ลงจากเครื่องบินทันก่อน ตอนนั้นเนี่ย หัวใจหยุดเต้นแล้วนะ แต่จิตยังรับรู้ได้ คงรับรู้นะว่าเพื่อนกำลังปั๊ม แต่ว่าการรับรู้นั้นก็มีการปรุงแต่งนะปรุงแต่งเป็นภาพ ว่าเพื่อนกำลังจะมาเรียกให้เพื่อนกำลังเรียกให้ ลงจากเครื่องบินนะ ก็คงคล้ายๆกับโรเมโรนะที่ หมาน้อยเนี่ย ก็ ส่งความรักความ ห่วงใยไปให้เขา แล้วเขาก็รับรู้ได้นะ แล้วก็ตีเป็นภาพนะว่าเทวดาสีขาวมา พูดกับให้กำลังใจ ให้ความหวัง นะ ให้ความห่วงใย ก็เลยทำให้ช่วงเวลาที่เขาโคม่าอยู่เนี่ยไม่ได้ทุกข์อะไรเลย มีเทวดาสีขาวนี่ มาเป็นเพื่อนมาให้กำลังใจ ซึ่งก็คือหมาตัวนั้นนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นคนที่โคม่าเนี่ยหรือแม้แต่เป็นผักเนี่ยเราจะไปคิดว่าเขา ไม่รับรู้อะไรนะ เขารับรู้ได้ และเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยนะ ถ้าเราพูด เราคุย หรือส่งความปรารถนาดีแผ่เมตตาจิตให้เขา ก็คงจะรับรู้ได้เหมือนกัน และอาจจะ นึกว่าเราเป็นเทวดา นะที่ กำลังช่วยเหลือดูแลเขาอยู่ก็ได้ อ่ะเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตอนสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าว มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ